เดินมาดูหลังบ้านเสียดายอ่ะ เห็ดขอนแก่เลย เสียดายมากเลยอ่ะ โอ้เสียดายมากเลยเพื่อนๆ เห็ดขอนมะม่วงมันกินได้นะ ดูดิ เสียดาย โอ้โห ออกเยอะด้วย พอมาทางนี้หน่อย โอ้ย เสียดายจัง เสียดายจัง